สวัสดีครับ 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 ผมโจ้นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับการที่คู่สมรสนะครับ หรือผู้ที่สนใจในการดำเนินการนะครับ นะ การที่จะมาเจอผมได้นะครับนะก็จะมีอยู่3วิธีนะครับ นะมี3วิธี หรือว่า สามอย่างละกันนะครับนะ เนาะ ก็คือมีหนึ่งนะครับถ้าอยากมาเจอตัวผมนะ ก็เราจะเจอกันที่จดทะเบียนเลยหรือว่าที่เขต นะครับ นะ การที่เราจะมาเจอกันที่เขตเนี่ยเราก็จะการ จะเห็นหน้างานกันนะครับว่าดำเนินการได้จริงไหม นะครับนะ แล้วกระบวนการขั้นตอนเนี่ยทำยังไงบ้างนะครับนะแล้วผมก็จะนั่งคุยแล้วก็ให้สัมภาษณ์ หรือ ให้คุยกับคนที่ดำเนินการณวันนั้นนะครับ ก็ให้สัมภาษณ์ให้คุยกันได้เลย นะครับนะส่วน2ครับ ผมอยู่สาขากรุงเทพนะครับสาขากรุงเทพเนี่ยก็มีที่อยู่ผม ครับนะถ้าอยากมาเจอผมที่กรุงเทพผมเองก็อยู่แถวสะพานใหม่เนาะนะครับก็นัดเจอกัน นะครับ เนาะเพราะว่า ผมเองจะไม่ค่อยได้อยู่กรุงเทพ สักเท่าไหร่ นะครับนะก็ มีงานถึงจะวิ่งเข้าไปบ้างหรือว่าไปทำธุระบ้างก็จะอยู่ที่สาขากรุงเทพเนาะก็สามารถ เรื่องของการนัดเจอนัดคุยนะครับนะได้เนาะส่วน3นะครับ3เนี่ยนะครับผมอยู่ มีอยู่ที่จังหวัดสระบุรี นะครับก็สามารถ เข้ามาที่อยู่ผมได้เลยนะครับนะ มานัดเจอนัดดูเอกสารนะครับนัดคุยรายละเอียดได้เลยนะครับนะ ขั้นตอนที่ นัดเจอผมเนี่ยมีทั้งหมด3เขาเรียกอะไรนะ3กระบวนการละกันอะเนาะ เจอหน้างานเจอกรุงเทพนะครับเจอที่สระบุรีนะครับ ทุก ขั้นตอนเนี้ยทุกอย่างเนี่ยนะครับที่มาเจอผมเนี่ย ผมเองไม่เก็บค่าใช้จ่ายนะครับนะผมเองไม่เคยเรียกเก็บค่าใช้จ่ายนะครับมาหาผม ฟรีนะครับมาคุยมาปรึกษามาอะไรกันก่อนนะครับ นะอันนี้พูดถึงมากรณีที่มาเจอกันหน้างาน มาหาผมกรุงเทพมาหาผมที่สระบุรี นะครับตัวนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเวลามาหาผมนะครับทีนี้การที่จะมาหาผมเนี่ย ผมอยากให้พร้อม เหมือนกับว่า พร้อมว่าต้องการดำเนินการนะครับประมาณ 80% ขึ้นไปนะครับนะเวลามาเจอผมแล้วเนี่ย ผมเองก็อยากให้ทำเลยนะครับแต่ถ้ายังไม่สะดวกที่จะทำ ก็กลับไปตัดสินใจกันก่อนก็ได้ ครับผมไม่ได้มัดมือผูกมือไว้ว่าต้องทำณวันนั้นเลย แต่ถ้ามาเจอกันแล้วเนี่ยก็อยากจะให้ทำเลยนะครับหรือว่าเก็บมัดจำอะไรกันให้เรียบร้อยเพราะว่า1ผมมีตัวตนจริง2ผมมีที่อยู่จริงนะครับ3ผมไม่ได้เป็นมิจฉาชีพ นะครับ นะ เนาะแต่กรณีบางคนบอกว่าอยากให้ผมวิ่งเข้าไปหาอย่างเงี้ย นะครับที่นู่นที่นี่ที่นั่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ อันเนี้ยผมบอกตรงจะมีค่าใช้จ่ายละ นะครับมีค่าใช้จ่ายยังไงยกตัวอย่างเช่น ผมวิ่งไปหาเนี่ยนะครับ ค่าแรงผมค่าน้ำมันผมค่าเสียเวลาผมพอไปถึงพี่ที่เจอแล้วเนี่ยจะทำไม่ทำมันนั่นอีกเรื่องนึงเลยถ้ากรณีถ้าไม่ทำเนี่ยนะครับ ค่าใช้จ่ายตรงนี้มันเป็นค่าใช้จ่ายแฝงของผมนะครับซึ่งผมจะไม่ได้วิ่งไปหาสมรสอยู่แล้วนะครับนะแต่ถ้าบางคนบอกว่าพอมีกำลัง จากไม่ค่อยมีเวลานะครับเคสแบบนี้ก็มีให้ผมวิ่งเข้าไปหา นะครับจ่ายค่าเสียเวลาให้ผมตั้งหากก็มีนะครับผมเองก็เข้าไปหาถึงที่ นะครับก็มาคุยรายละเอียดอะไรให้เรียบร้อยก็มีนะครับแต่ตรงเนี้ยจะมีค่าใช้จ่ายละยกตัวอย่างเช่นต้องการให้สมมติว่าอยู่ลาดกระบังคนหนึ่งละกันต้องการให้ผมเนี่ย เอาเอกสารเอาทุกอย่างไปหาคู่สมรสไปดู ผมก็ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เคสแบบนี้จะมีค่าใช้จ่ายนะครับก็ตกลงกันถ้าโอเคก็ดำเนินการแต่ถ้าไม่โอเคก็ไม่เป็นไรครับเนาะไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไรก็มีอยู่3วิธีที่จะมาเจอผมแล้วกันนะ เนาะก็ ใจเขาใจเราแล้วกันนะครับบางคนบอกว่าอ๋อมาหาผมเลย เดี๋ยวผม เลี้ยงกาแฟแก้วนึง ผมก็บอกกลับงั้นพี่มาหาผมก็ได้เดี๋ยวผมเลี้ยงกาแฟด้วยข้าวด้วย นะผมอยู่สระบุรีเนี่ย ทีนี้ จะเข้าใจละว่าทำไมผมถึงไม่อยากไปหาพี่ เนาะ นะแต่ถ้ามาหาผมเนี่ยฟรีครับผมไม่ได้คิดตังค์นะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยเนาะ ก็ ถ้าอยากมาเจอตัวผมนะครับมีตัวตนจริงนะครับนะก็มาหาผมได้3ที่เน้นย้ำ3ที่1หน้างานสำนักงานที่กรุงเทพที่สำนักงานเลยสำนักงานเขตนะ2มาหาผมที่กรุงเทพแถวสะพานใหม่3มาหาผมที่ อยู่สระบุรีนะครับนะ เนาะก็ สนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาแล้วกันนะครับเนาะ ก็ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ